สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ชอบชอบพระสมเด็จ ที่สะสมพระสมเด็จไว้ไม่น้อย สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชอบสะสมนอกจากพระสมเด็จคือ พระที่มีพุทธคุณสูงสายพระเกจิ อันนี้ก็คือพระผงจินผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับผม
และก็พระกรุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยา อาจารย์เล่าเล่าเล่าของอันนี้ก่อนครับพระผงผงยาจินดามณีของอาจารย์เนี่ย คือได้รับมาอย่างไงตอนไหนยังไงครับอาจารย์
อ่าผมเป็นคนที่ชอบเสาะแสวงหาและศึกษาจริงๆ
ครับ
กว่าจะได้หลวงปู่บุญมานี่ต้องไป
วัด
หลายครั้งมากไปที่วัด
วัดกลางบางแก้ว
วัดกลางบางแก้ว
ไปมาหลายครั้ง
ไปมาหลายครั้งแล้วก็ไปศึกษา
ครับ
ศึกษาจนขึ้นพิพิธภัณฑ์นี่เขาให้ขึ้นฟรี
ครับ
เพราะว่ามีเส้นมีสาย
ครับ
ไปเจอองค์ที่อายุแปดสิบสอง
ครับ
นั่งพูดนั่งคุย
ครับ
จนท่านเมตตาพาไป ไปพิพิธภัณฑ์
ครับ
ท่านสอนให้
ครับ
แล้วก็เบี้ยแก้วผมถามว่ามีไหมท่านบอกว่าไม่มี
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วแต่สมัยก่อนเบี้ยแก้วนี่ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริง
ครับ
แต่นี่ผมฟังเล่ามาจาก พระที่อายุแปดสิบกว่าสององค์นะครับท่านอาพาธแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปหาอาจจะไปเที่ยวแล้ว
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าเบี้ยแก้วสมัยโบราณ หลวงปู่บุญ ท่านปลุกเสก แต่ว่า ให้ท่านเป็นคนถัก ครับผม
ให้พระองค์นี้เป็นคนถัก
ฮะให้พระอายุแปดสิบกว่า
พระคนที่คนคนที่เป็นคนถัก
ครับผม
อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
พระหลวงปู่บุญเนื้อยาจินดามณีแต่พิมพ์นี้ผมไม่ถนัดครับ
ครับผมอ่ะ
ผมรู้ว่าแท้อย่างเดียว
อันนี้เป็นพระหลวงปู่บุญ เนื้อผงยาจินดามณีทั้งหมด
ครับผม
ครับผม
แถวล่างนี่ไม่มีไม่ใช่ครับ
แต่ล่างนี่ไม่ใช่
ครับแต่เนื้อคล้ายกัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเจอนี่
ผมก็เลยสลับ
มีมีหลวงปู่ทวด
ครับผม
กับไม้ขีด
ครับผม
ปีไหนเนี่ยอาจารย์
อาปีเก้าเจ็ด
ออกน่อกเรื่องใช่ไหม ออกนอกเรื่องเลยนะครับ
ครับผมปีเก้าเจ็ด
คือที่ต้องมาโชว์ก่อนเนี่ยเผื่อไม่มีโชว์เผื่อไปก่อนที่จะมาโชว์นะครับมีพิมพ์กับไม้ปีดปีเก้าเจ็ดมีสององค์นะครับ
ครับผม
อันนี้ยังไงอาจารย์
อันนี้
ออกนอกเรื่องสักนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเผื่อพระองค์นี้ไม่ได้อยู่ในความครอบครองอาจารย์แล้ว
ครับผม แต่ข้อมูลของผมนะครับ
ครับ
ผมจะบอกให้ฟังว่า อาจจะไม่เหมือนคนอื่น
ครับผม
เพราะว่าตอนที่ผมไปศึกษาแล้วผมไปทำธุรกิจอยู่ที่ หาดใหญ่
ครับผม
เจอขึ้นรถส่งหนังสือพิมพ์
ครับ
เขาบอกเขาโอ้โหเขาพูดกันหลวงปู่ทวดต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมก็เลย ต้องหามั่ง
ครับผม
ก็เลยต้องไปศึกษานิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่เก่งพอนะครับ
ครับ
หลวงปู่ทวด
ครับผม
แต่ผมได้ประวัติมาว่าหลวงปู่ทวดชุดนี้กักไม่ขีดสร้างไม่เกินสามร้อยองค์
ครับผม
ผิดถูกขออภัยนะครับ
ครับ
แต่ของผมผมพูดในคำเดียวว่า ฝ่าจะได้มาก็เหมือนเรื่องเหมือนเรื่องโกหก
ครับผม
อภินิหารจนจนลูกและภรรยาบอกตีรถกลับเถอะ
ครับผม
ไม่ยอมไปต่อ
ครับ
หลวงปู่ทวดกลับไม่ขีด
ครับผม โอเค อีกอันหนึ่งที่ผมก็กลัวไม่อยู่ก็คือ พระอะไรครับอาจารย์
อาวัดใหญ่ชัยมงคลครับขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับผม ครับ พระขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลที่มีกี่องค์อาจารย์ความพิเศษของอันนี้
อันนี้ผมไม่ได้ศึกษาครับ
ครับ
เพราะว่าวัดใหญ่ชัยมงคลส่วนมากเขาจะมีขุนแผนจะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีต่างๆแต่ถ้าเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบอย่างนี้ผมไม่ไม่เคยเจอ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม อาจารย์เคยออกมาใช้ไหมพระพวกนี้
ฮะ
ได้มาแพงไหมอาจารย์
ไม่แพงครับไม่แพง
ครับ
แต่บางครั้งเราต้องยอมพาเขาพาเจ้านายไปเลี้ยงไปเที่ยว
ครับผม
ซื้อข้าวซื้อของของฝันของฝาก
เพื่อแลกกับพระออกมา
แลกกับน้ำใจก่อน
แลกกับน้ำใจออกมานะครับ
อ่าแลกกับน้ำใจซื้อสองผัวเมียต้องไปตะเวนหาซื้อผ้าไหมมา
ครับ
เพื่อจะให้
ได้พระชุดนี้ออกมา
ให้ให้เมียเจ้านาย
ครับผม
แล้วก็คุยกันง่ายหน่อยครับเพราะว่าผู้หญิงแทบทุกคนนะครับหวงของ
ครับผมหวงของ
ใช่ฮะ
อาจารย์ปล่อยพระหลวงปู่บุญไปไปเยอะยัง
ไม่เคยปล่อยเลยครับ
ไม่เคยปล่อยเลย
ไม่เคยปล่อยเลยครับ
คือถ้าใครสงสัยความงดงามของพระ
ครับผม
แท้เก๊แท้ หรือสนใจยังไงเข้ามาที่มาติดต่อกับอาจารย์โดยตรง
ครับผม
ครับผม ก็คือชอบตามแบบอาจารย์ชอบก็ติดต่อมานี้
ครับผม
ครับ อาจารย์ทำไมเก็บสมเด็จแล้วยังเก็บพระสายอื่นด้วย
เก็บจริงๆแล้วอาจารย์ต้องอย่าลืมนะครับว่าเราพระเก็บพระสมเด็จเราเรียนรู้พระสมเด็จหลวงปู่บุญนี้ก็ถือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับผม
แล้วเราไม่มีเวลาไปคุยก็คุยยาก
ครับ ครับ
เรามีแต่เราไม่เก่ง
ครับ
แต่แท้ไหมผมก็ไปเจาะถึงแก่นถึงแท้ของเขาก่อนถึงวัดของเขาก่อนแล้ว
ครับ ครับ
พูดคุยอธิบายแล้วถึงจะเข้าใจอ๋อนี่ในรูปแบบต้องพูดง่ายๆคือเหมือนกับเป็นตำรวจแหละครับคือต้องไปสืบ
ครับ ครับ ครับ
มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้พยานบุคคลพยานหลักฐานอะไรพวกนี้ต้องเข้าใจ
ครับ
คนอื่นก็จะคิดยังไงผมไม่รู้
ครับ ก็นี่นะครับ พระพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วของอาจารย์ชอบชอบพระสมเด็จ แต่วันนี้ขอมาคลิปนี้ขอมาพูดถึงพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ครับผม
ของอาจารย์ชอบก่อนที่คนที่ชอบนิยมไปอยู่ที่ชอบบ้านเขา คือต้องต้องต้องรีบทำคลิปไว้ก่อนนะครับ หลังจากนี้ไปอยู่ที่ชอบที่ไหนที่คนชอบ
ครับผม
คือผมอาจจะไม่มีโอกาสมาทำไม่ได้กลับมาทำคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะอยู่ครบเซตอย่างนี้น้อยมาก
อันนี้ผมก็ถือว่าสะสมไว้เล็กน้อยเองครับแต่ว่าที่อย่างที่ผมสะสมไว้จะต้องพุทธศิลป์ต้องงดงามต้องสวย
ครับ คือจะเลือกเก็บพระสวย
ครับผมแท้ทันยุค
ก็สวยไม่สวยแท้ทันยุคหรือไม่ทันยุคมาพิสูจน์กันด้วยตัวเอง
ครับผม
อาจารย์เวลาคนบอกบอกว่าอาจารย์ไม่แท้หรือไม่ทันยุคอาจารย์รู้สึกไง
เครียดครับสมัยก่อนเครียด
อ่า
เครียดมากเลยนอนไม่ได้
ครับ
หลับไม่ได้
ครับ
ตอนหลังบอกก็เลยต้องมันต้องครบสูตรก็เลยไม่สนใจ
ครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับ สวัสดีครับ